หลายคนเริ่มวางแผนจากคำว่าทำยังไงจะจ่ายภาษีน้อยที่สุดทั้งที่ความจริง จุดที่ทำให้คุณประหยัดภาษีมากที่สุดก็คือการแยกประเภทรายได้ที่ถูกต้อง วันนี้เราจะไล่รายได้ แปด ประเภท เพื่อให้คุณวางแผนได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Vision Talk by พี่อ้อ Success Vision Consulting นะคะ แหล่งรวมคอนเทนต์ของคนมีวิสัยทัศน์ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องเงินได้ แปด ประเภท เพื่อที่ทั้งบุคคลทั่วไป ธุรกิจครอบครัว และ เอส เอ็ม อี จะวางแผนคำนวณภาษี ประกัน โครงสร้างรายได้ ได้ตรงประเภทและคุ้มค่าที่สุดค่ะภาพรวมการคำนวณมีลำดับสั้นๆแบบนี้นะคะ เริ่มจากเงินได้พึงประเมินของทั้งปี หักค่าใช้จ่ายตามจริงหรือเหมาจ่าย หักค่าลดหย่อน เหลือเงินได้สุทธิ แล้วค่อยคำนวณภาษีตามขั้นบันได ทีนี้มาดูว่ารายได้ของเราอยู่ในประเภทไหนกันค่ะ หมวดที่หนึ่ง เป็นรายได้จากการทำงาน คือประเภทที่หนึ่ง เงินเดือน ค่าจ้าง โบนัสของมนุษย์เงินเดือน และประเภทที่สอง รายได้จากหน้าที่หรือตำแหน่ง เช่น รับจ้างทำของ รับจ้างรีวิว ค่านายหน้า เบี้ยประชุม หมวดที่สอง รายได้จากทรัพย์สิน ได้แก่ ประเภทที่สาม ค่าลิขสิทธิ์ ค่าสิทธิบัตร ทรัพย์สินทางปัญญา ประเภทที่สี่ ดอกเบี้ย เงินปันผล ส่วนแบ่งกำไร ผลประโยชน์ หรือกำไรจากคริปโตเคอเรนซี โทเค็นดิจิตอล ประเภทที่ห้า ค่าเช่าทรัพย์สิน เช่น บ้าน ที่ดิน รถ เครื่องจักร ทรัพย์สินต่างๆ หมวดที่สาม รายได้จากการประกอบธุรกิจและวิชาชีพ คือประเภทที่หก วิชาชีพอิสระ เช่น แพทย์ ทนาย สถาปนิก นักบัญชี ประเภทที่เจ็ด ผู้รับเหมาที่ลงทุนจัดหาแรงงานและค่าวัสดุเอง ประเภทที่แปด รายได้จากการค้าขาย การเกษตร อุตสาหกรรม ขนส่ง หรือกิจการอื่นๆ ที่ไม่เข้าข้อก่อนหน้า ทำไมต้องรู้ให้ชัด เพราะแต่ละประเภทมีวิธีหักค่าใช้จ่ายต่างกัน ซึ่งมีผลโดยตรงกับภาษีที่ต้องจ่าย เช่น เงินเดือนกับค่าจ้าง ใช้เหมาจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ค่าลิขสิทธิ์ใช้เหมาจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาท หรือเลือกตามจริง ค่าเช่าทรัพย์สินมีสัดส่วนเหมาจ่ายตามชนิดทรัพย์ประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ งานวิชาชีพอิสระ ผู้รับเหมาบางประเภทเหมาจ่ายได้สูงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือเลือกตามจริงก็ได้ ถ้าเลือกให้ตรงฐานภาษีก็เล็กลงทันทีค่ะ สรุปคือถ้ารู้ประเภทเงินได้ก็จะรู้ทางเลือกภาษีและออกแบบภาษีได้ครอบคลุมมากขึ้นค่ะ ถ้าอยากให้ทีม Success Vision Consulting ช่วยวิเคราะห์แผนภาษีประกันโครงสร้างรายได้ แปด ประเภทสำหรับคุณหรือธุรกิจของคุณ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ทักหาเราได้เลยนะคะ และอย่าลืมนะคะว่าทุกความสำเร็จต้องเริ่มต้นจากแผนที่ดี และพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย